สวัสดีทุกท่านที่เป็นสายซีรีส์จีนด้วยกันนะคะ ก็สำหรับ episode นี้หวานก็มาชวนเพื่อนๆนะคะ ดูซีรีส์จีนเรื่องใหม่ที่ก็จะกำลังจะ on air นะคะ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ ก็เตรียมตัวไว้ก่อนเนาะสำหรับช่องทางที่เราจะดูกันได้นะคะ ตอนนี้ก็คือที่มีติดประกาศไว้จะเป็นของแพลตฟอร์ม Mango ที วี นะคะ เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้ดูซับไทยกันไหมจากทาง Mango ที วี ค่ะแต่สำหรับเรื่องนี้มีความน่าสนใจก็คือว่าพระเอกนั้นนะคะเป็นขวัญใจของคนไทยเช่นเดียวกันสำหรับคุณเหว่ยเจ๋อหมิงนั่นเองค่ะ ส่วนนางเอกนะคะเขาเท่มากเลยคุณเฟยนะคะ หวังเฟยเฟยนั่นเองค่ะ จะควงคู่กันมาในละครแนวโรแมนติกผจญภัยแฟนตาซีนะคะ เรื่องชื่อเรื่องภาษาอังกฤษที่เขาตั้งเอาไว้ก็คือ My Marvelous Fable ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆอยากอ่านเป็นนิยายนะคะ นิยายออนไลน์เนี่ยจะมีภาษาอังกฤษชื่อว่า Summer Wonderful Book นะคะสำหรับเรื่องนี้เพื่อนๆไปค้นหาอ่านกันได้ค่ะ มีเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของแบบเบาๆ เป็นแนวโรแมนติก เป็นแนวความรักที่เราไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไรบ้างอะไรมากนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบโลกมิติขนานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าแปลเป็นไทยมันก็สำหรับชื่อเรื่องภาษาอังกฤษเรื่องนี้มันก็ใช่แล้วล่ะค่ะ คือเป็นนิทานมหัศจรรย์ของฉันนะคะสำหรับชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องที่แปลเป็นไทยมันก็จะเหมือนกับนิยายต้นฉบับที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Summer Wonderful Book ก็ไปหาอ่านกันนะคะสำหรับเรื่องนี้จะมี ยี่สิบสี่ ตอนเท่านั้นเองค่ะ ก็จะ on air ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ แล้วก็จะมี on air ให้พวกเราดูเนี่ยสัปดาห์ละ ห้า วันก็คือวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีแค่ สอง วันที่พวกเราจะไม่ได้ดูนะคะ โอ้โห เรื่องนี้อยากให้มีซับไทยมากๆเลยนะคะ ซับไทยดีๆ จะได้ดูกันเข้าใจ แล้วก็สำหรับพระเอกในเรื่องนี้นะคะ คุณเหว่ยเจ๋อหมิงนั้นรับบทเป็นเฟิ่งเทียนหลานนะคะ ส่วนสำหรับนางเอกนะคะ คุณเฟยนั้นรับบทเป็นหวังปู้เถาค่ะ โอ้โห ชื่อก็ ชื่อก็เท่แล้วนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ จะเป็นแนวรักโรแมนติก เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแนวเบาๆมากกว่า แต่เขามีเรื่องราวนะคะ แต่เป็นเรื่องราวที่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับในดินแดนของแฟนตาซีนั่นแหละค่ะ บอกเรื่องราวความรักนะคะ ระหว่างตัวเอกชายแล้วก็ตัวเอกหญิงนี่แหละ ซึ่งเนื้อหานะคะ ก็จะเป็นแนวที่ค่อนข้างจะสดชื่นแจ่มใส เพราะว่าเขาเปรียบเทียบความรักของทั้งคู่นั้นเหมือนกับฤดูร้อนที่แดดแผดจ้าเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะได้รับการคาดการณ์ว่าก็จะต้องเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมที่เป็นผู้หญิงเป็นหลักนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรล่ะ ก็มันเป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฟิงเถียนหลานนี่แหละค่ะเขานะคะเป็น วรรณกรรมเยาวชนก็คือเป็นนักเขียนนั่นแหละ จากนั้นก็ถูกดูดเข้าไปในโลกของนวนิยายนะคะ ซึ่งก็พอเข้าไปแล้วคือมันเป็นความบังเอิญทุกอย่างพอเข้าไปในโลกมิติขนานในโลกของนิยายแล้วเขาก็บังเอิญเข้าไปในสำนักพิมพ์เพื่อที่จะไปทำงานที่นั่นด้วยนะคะ ก็กลายไปเป็นพนักงานค่ะ โดยไม่คาดคิดนะคะ ในการเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องได้รับการประเมินครั้งแรกหลังจากที่เพิ่งเข้ามาเลยค่ะ ก็จะต้องแบบว่าถูกส่งไปให้พิมพ์ต้นฉบับนะคะ งานก็เร่งรีบมากๆ จากนั้นนางเอกของพวกเรามาแล้วค่ะ เป็นนักเขียนหญิงที่มี character ที่แปลกใหม่ แล้วก็มีความแบบเรียกได้ว่าเป็นนักเขียนหญิงคนใหม่ที่เข้ามาร่วมทีมด้วยนะคะ ก็คือหวังปู้เทานั่นเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเธอได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเขียนก็จริงแต่ว่าไม่ได้ส่งงาน ไม่ได้ส่งต้นฉบับมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ ทีนี้ใครๆก็ตามตัวนักเขียนคนนี้ไม่ได้ คือตามตัวนางเอกไม่ได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็มีวันหนึ่งนะคะ ก็บังเอิญค่ะวิ่งมานะคะ ชนกับพระเอกนี่แหละ จากนั้นก็เลยทำให้นะคะ คือมาเจอกันที่ที่บาร์แห่งหนึ่ง แล้วก็นางเอกของพวกเราก็ส่งกดส่งต้นฉบับไปที่ที่บาร์นั่นเลยนะคะ ที่มีความวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะ พวกเขาก็ได้มีโอกาสคุยกัน แล้วก็คือพระเอกนะคะ มีหน้าที่มาตามงานของนางเอกนี่แหละค่ะ ต้องเอาต้นฉบับไปให้ได้นะคะ ก็พยายามที่จะให้นางเอกนั้นเขียนผลงานใหม่ๆเร็วๆค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนางเอกของพวกเราก็มีข้อแม้ว่าอ่ะได้ เดี๋ยวฉันจะเขียนก็ได้ แต่ว่าเขาจะต้องยอมรับเงื่อนไขของเธอก่อนนะคะ เพราะว่าคือเธอนั้นน่ะมีน้องสาวที่ขี้โรคมากอยู่คนหนึ่ง คือแบบป่วยร่างกายอ่อนแอ แต่ว่ามีเสน่ห์นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าต้องมาช่วยดูแลบ้างอะไรบ้าง เธอก็จะมีเวลาในการเขียนต้นฉบับมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้งคู่นี้นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าเพื่อเรื่องงานแล้วก็ต้องมาต่อสู้กันด้วยไหวพริบ แล้วก็ความกล้าหาญของแต่ละคนแล้วค่ะ มีความเป็นแฟนตาซีสุดขีดเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้แต่ก็เพลินมากๆนะคะ นิยายต้นฉบับก็เพลินๆดีค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็งานแรกที่ในโลก อ่า อีกมิติหนึ่งที่ในโลกนวนิยายของตัวพระเอกนะคะ ในฐานะของบรรณาธิการฝึกหัดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาต้องตามติดนักเขียนคนนี้เลยล่ะค่ะ ก็คือนางเอกนี่แหละนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เธอนั้นเขียนต้นฉบับให้เสร็จให้ได้ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นนะคะ บรรณาธิการคนนี้ก็คือพระเอกเนี่ยก็ต้องแบบเออนั่นแหละอย่างน้อยนะคะ หนึ่งก็คือต้องขับรถพาเธอนะคะ ไปโน่นไปนี่ไม่ว่าเธออยากจะไปไหนอย่างเช่นกลับบ้านเกิดของเธอก็ไปนะคะ ซึ่งเรื่องราวที่พวกเขามาใกล้ชิดกันเนี่ยก็ทำให้พระเอกได้รู้ถึงชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่รวมทั้งคนที่อยู่รอบข้างของนางเอกว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ด้วยความใกล้ชิดทั้งคู่นี้ก็เริ่มเกิดความเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ ตัวของนางเอกในโลกนวนิยายนี้จะมีปมอยู่หลายๆปมเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อของเธอนะคะ แล้วก็มี เรื่องราวของน้องสาวขี้โลกก็มีเช่นเดียวกันนะคะ คุณพ่อก็เป็นคุณพ่อที่ทำงานหนักแล้วก็อาศัยอยู่ที่ปักกิ่งเป็นเวลาหลายปี แล้วก็แบบมีปมที่บ้านเกิดนะคะ ตัวของพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยไม่ยอมกลับบ้านเกิดของของเขาเลยหลังจากที่ออกมาทำงานที่ปักกิ่งแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ต่อมาต่อมาเออหวานบอกเลยได้ไหม <laughs> คือปมเรื่องของคุณพ่อก็คือพ่อไม่เคยกลับบ้านเลยแล้วทำให้ลูกๆแบบสงสัยทีนี้พอต่อมาความจริงก็ปรากฏว่าเออจริงๆแล้วพ่อก็คือเป็นโรคอัลไซเมอร์นั่นเองเขาก็เลยจำไม่ได้นะคะว่าบ้านเกิดเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วจะต้องกลับไปทำไมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็นางเอกของพวกเราก็สู้มากๆเลยนะคะ คือเรื่องราวมันก็จะมีปมในนวนิยายเนี่ยเป็นเป็นเรื่องราวของชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมของนางเอกซะเป็นส่วนใหญ่แล้วพระเอกนั้นเข้าไป ยุ่งเกี่ยวพัวพันอยู่ในนั้นน่ะนะคะ ก็เป็นการปูแล้วก็สร้างเรื่องราวมาแบบนี้แหละค่ะ โดยพระเอกนั้นจะเป็นผู้ที่มารับผิดชอบนะคะ การจัดระเบียบตอนแรกต้องจัดระเบียบเฉพาะต้นฉบับเท่านั้น แต่ตอนหลังก็คือจัดระเบียบนะคะ ชีวิตต่างๆ แล้วก็ปรูหนทางที่มีความสะดวกนะคะ ให้กับนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะพระเอกนะคะเฟิงเถียนหลานเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ละเอียดอ่อนค่ะ แล้วก็ทำการแบบหยิบจิ๊กซองนะคะมาประติดประต่อชีวิตของนางเอกเนี่ยขึ้นมาแล้วเขาก็สามารถที่จะทำคือเขาเป็นนักเขียนอยู่แล้วในโลกอีกโลกหนึ่งของเขาสำหรับพระเอกใช่ไหมคะพอเขาได้มาเห็นชีวิตของนางเอกเขาก็เลยแบบว่าโอเคเอาจุดนั้นมาประติดประต่อโน่นนี่นั่นแล้วเขาก็ทำนะคะนวนิยายได้อีกหนึ่งฉบับเลยนะคะสำหรับตัวของพระเอกเองค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องที่เออเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะปกติแล้วไม่มีใครมาเขียนนิยายเกี่ยวกับตัวเราให้เนาะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องแต่นี่พระเอกนะคะก็เขียนให้นางเอกก็เป็นเอ่อเรื่องราวของความอบอุ่นจริงๆหลังจากที่แบบทั้งคู่รู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจกันแล้วอ่ะนะคะทีเนี้ยค่ะคือตัวละครของนางเอกจะเป็นตัวละครที่เป็นหญิงสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะเธอมีทุกอารมณ์เลยค่ะมีทั้งอารมณ์ที่เป็นอิจฉาริษยามีทั้งอารมณ์ที่เป็นเอ่อยังไงดีอ่อนแอนะคะแต่จริงๆแล้วเธอเป็นคนที่จิตใจดีนั่นเองสำหรับนางเอกนะคะคนเราทุกคนล้วนมีอดีตล้วนมีปมเรื่องทุกอย่างมีประสบการณ์ในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นนางเอกของพวกเรานี่ถือได้ว่ามีเรื่องราวที่ต้องย้อนกลับไปมองในอดีตเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่อย่างไรก็ตามเธอก็ไตร่ตรองนะคะแล้วก็คิดว่าต้องรักษาตัวเองเนี่ยให้แข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเธอแข็งแรงเธอก็สามารถจะเป็นที่พึ่งของน้องสาวที่แบบขี้โลกได้อะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถที่จะประคับประคองครอบครัวของเธอได้นะคะเพราะฉะนั้นนางเอกเราจะรู้สึกนะคะรู้สึกดีกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตถึงแม้ว่าจะสร้างความยากลำบากให้เธอเนี่ยทีละนิดทีละนิดก็เป็นเหมือนกับ ซีรีส์ที่เป็นแนวแบบให้แสงสว่างแล้วก็ให้ตัวละครตัวหนึ่งซึ่งปกติแล้วตัวเองจะรู้สึกว่าจิตใจจะมีความหดหู่อยู่นะคะได้เห็นถึงความอบอุ่นแล้วก็ได้เห็นว่าโลกนี้ยังมีคนดีๆอย่างพระเอกอยู่นะคะเฟิ่งเทียนหลานนี่แหละค่ะเรื่องนี้นะคะจบดี happy มากๆค่ะเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นนะคะสุดท้ายแล้วคนทำดีก็ได้ดีค่ะชีวิตของเธอก็ต้องถูกห้อมล้อมด้วยความอบอุ่นแล้วก็เธอมีครอบครัวของเธอเองนะคะซึ่งเดี๋ยวพวกเขาก็ได้ออกมาเจอกันในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยนะคะมีคนคนนี้อยู่จริงๆคือเอ่อไอเดียก็คือเหมือนกับนักเขียนสองคนได้มีโอกาสไปรู้จักกันในในโลกคู่ขนานมิติในนวนิยายนะคะโอ้ก็เรียกได้ว่าโครงเรื่องมีความซับซ้อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเวอร์ชั่นละครนั้นจะดัดแปลงออกมาจากในเวอร์ชั่นนิยายต้นฉบับนะคะไปในทางไหนเพราะว่าปกติแล้วก็จะมีการดัดแปลงไปนะคะบางเรื่องนี่ดัดแปลงน้อยอาจจะดัดแปลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางเรื่องดัดแปลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางเรื่องดัดแปลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะส่วนบางเรื่องนั้นอย่างที่พวกเรารู้กันก็แค่เอาชื่อของตัวละครในนิยายมาเท่านั้นแล้วก็นิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็มาดัดแปลงไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะคะส่วนลักษณะของเอ่อเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วมันมีดราม่าบ้างบ้างไหมนะคะมันก็จะมีดราม่านิดๆไงคะในส่วนของที่เป็นประวัติชีวิตของนางเอกแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างนางเอกเพราะว่าคนเราถ้ามีถ้าได้รู้ว่าคนที่แบบเรารักแล้วก็แบบใกล้ชิดเรามากๆเนี่ยมีแต่ป่วยเงี้ยพวกเราก็คงจะรู้สึกไม่ดีใช่ไหมคะจิตใจมันก็มันก็ต้องหดหู่เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นดราม่ามันก็มีแค่จุดนี้นิดๆแหละค่ะแล้วถามว่าเรื่องนี้ฉากจูบมากมายไหมนะคะบอกได้เลยในนิยายต้นฉบับโอ้ยจูบกัน <laughs> จูบกันฟุ่มเฟือยมากค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะฟินแน่นอนแล้วก็หลังจากที่พวกเขารักกันแล้วมันก็จะมีฉากความรักที่แบบลึกซึ้งด้วยนะคะก็เหมือนกับว่าคนที่เป็น boyfriend girlfriend กันอะไรอย่างนี้ก็มีฉากในหลากๆหลายๆอารมณ์เลยนะคะเอาก็กลับไปดูชื่อเรื่องนะคะมันเป็นอะไร summer summer มันก็ต้องเป็นความรักที่ที่บวกไปด้วยแสงอันเจิดจ้านะคะเพื่อนๆค่ะก็น่าดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็นางเอกก็มีความเท่มากๆนะคะคุณเฟยเป็นคนเป็นผู้หญิงเท่ๆนะหวานว่าแล้วก็ดูแล้วน่าจะเชื่อได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงเก่งเป็นนักเขียนที่ที่เก่งอะไรแบบนี้เราเดี๋ยวเรารอติดตามชมกันแล้วกันนะคะส่วนสำหรับคุณเหว่ยเจ๋อหมิงนั้นน่ารักอยู่แล้วนะคะเราได้เห็นเขามาในหลายๆเรื่องแล้วล่ะค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็มาเปลี่ยนมาเปลี่ยน character บ้างนะคะแต่ว่าพอย้อนกลับไปในโลกแห่งนิยายเขาก็ยังต้องใส่สูทอยู่ดีเนาะเพราะเขาก็เป็นหัวหน้าคือเป็นบรรณาธิการอยู่ด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เล่นในบทของ ซี อี โอ หรือว่าบทของอะไรอะเจ้าของบริษัทมาเยอะแยะมากมายเลยเป็นพระเอกแนว แนวยอดนิยม <laughs> แนวไอดอลอ่ะนะคะมาเรื่อยๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะมีแฟนคลับของแบบคุณเหว่ยเจ๋อหมิงเนี่ยรอติดตามชมอยู่เป็นอย่างมากนะคะส่วนผู้ที่มาเขียนบทละครให้เรื่องนี้นะคะมีคุณคนเดียวนะคะก็คือคุณมู่หยวนนั่นเองส่วนผู้กำกับนะคะ director แล้วก็หัวหน้า director ก็คือคนคนเดียวกันก็คือคุณหลี่วี่ซีค่ะซึ่งก็เป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในด้านของภาพยนตร์และโทรทัศน์มาเรื่อยๆนะคะก็สำหรับคุณหลี่นั้นเป็นผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงมากำกับการแสดงในละครที่เป็นรักโรแมนติกก็น่าจะดูดีแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ของของตัวละครนะคะผ่านมาทางหน้าจอให้พวกเราดูได้อย่างเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นนะคะก็เรื่องนี้ชัดเจนนะคะกลุ่มของเป้าหมายที่เขาแน่ใจว่าจะต้องดูเรื่องนี้ก็เป็นกลุ่มของผู้หญิงนี่แหละค่ะส่วนคุณผู้ชายนะคะถ้ารู้สึกว่าอยากจะได้อะไรเบาๆสมองนะคะก็สามารถจะมาดูเรื่องนี้ได้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเรื่องนี้ก็จะ on air วันที่ สิบเอ็ด นะคะมิถุนายนนี้ก็ใกล้แล้วนะคะอีกแค่สองวันเท่านั้นเองค่ะเรียกได้ว่า on air วันอาทิตย์นะคะวันหยุดสบายๆอยู่บ้านกันก็จิ้มจิ้มดูนะจ๊ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ